ผมก็ไม่ใช่พิธีกรเงี้ยนะแต่ไปฟังห้องนู้นมา ก็ต้องนิมนต์นะครับไม่รู้ โทษทียังไม่มี โปรแกรมจริงๆแล้วต้องพระอาจารย์ใหญ่หรือว่าอาจารย์ปริญญาจะมาตอบปัญหา ท่านก็ยิ้มกอดอกอยู่นี่พระอาจารย์นิมนต์นะครับอาจารย์ขึ้นสู่เวที สมัยโบราณนี่ในยุคต้นๆที่มีความเป็นมาของสัมมนาวินัยในพระอาจารย์นี่ก็จะเป็นแกนนำนะ ผลักดันในโครงสร้างต่างๆพอพระหนุ่มพระน้อยมีหน้าที่การงานมาทำบทบาทท่าน ตามมาหลังๆท่านก็พยายามหลบๆให้น้องๆขึ้นมามีบทบาทกันนั่นนิมนต์พระอาจารย์ได้มานั่งอยู่ข้างหน้าในรูปหนึ่ง อาจารย์อาจารย์ใหญ่ไวยกูลน่าจะหายเมื่อยแขนแล้วนะ เน้นบีบจนหายเมื่อยเน้นจดปัญหาเลยนะ จะได้นี่ก็อีกหนึ่งรูปอาจารย์มหาจรัญแก กลับไปเคด้าแล้วมั้ง ส่งจดหมายผมว่าอาจารย์แม็กมันไม่ใช่ของผมนะผมก็ไม่ใช่ของผมเหมือนกันมันไม่ใช่หน้าที่ของใครนะครับมันเป็นหน้าที่ของพวกเราใช่ไหม เพราะการครั้งนี้คือการมาพูดคุยมาทำความเข้าใจร่วมกันมันไม่ใช่หน้าที่ของใครสักคนใดคนหนึ่งหรอก แต่มันเป็นหน้าที่ของคนมีบุญ ถ้าไม่ใช่ภาชนะทองคำโอ้ยปานนี้ก็ไปนอนกันหมดแล้ว การรองรับน้ำมันราชสีห์นี่เน้นย้ำเลยนะมันต้องเป็นภาชนะทองคำเนนรู้ไหมน้ำมันราชสีห์มันจะอยู่ที่ไหน ถ้าไม่ใช่ทองคำเด้อเจ้าฮู้บอ มันสไลด์โลมันซึมไปลูก พวกเราก็เหมือนกันถ้าไม่มีจิตใจดีงามไม่มีจิตใจใฝ่ศีลใฝ่ธรรมเนี่ย ฝนตกขนาดนี้ผมหนีกลับวัดไปแล้วนะคุณมากเนาะ เออใครจะมานั่งฟังฟังทีก็ฟังไม่รู้เรื่องนะฟังไม่เข้าใจนั้นก็พยายาม ที่จะเก็บเกี่ยวความรู้นั้นนิมนต์นะครับ พระอาจารย์ปริญญาแล้วก็พระอาจารย์มหาจารันนะครูบาอาจารย์ที่มีความรู้พระอาจารย์สุกันพระอาจารย์หมอมา อาจารย์อาจารย์อะไรนะพระอาจารย์สินชัยใช่ไหมผมเรียกผิดขออภัยด้วยนะโฆษกใหม่ นะนี่ก็เป็นผู้มีความรู้นะพระอาจารย์หมอนี่ หมอฟันนะแต่ไม่ใช่ธรรมดานะเรียนพระธารูปสิทธิจบนี่ปริญญาหกแล้วนะท่านมีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของ วินัยเอาอย่างนี้พระอาจารย์ถ้าพวกเราไม่ถาม เดี๋ยวจะให้พระอาจารย์ถามเรา เอาอย่างนี้เลยนะ ถ้าพวกเราไม่มีปัญหาเดี๋ยวให้ครูบาอาจารย์มีปัญหาแล้วถามเรา เต็นท์นู้นก็ถามกันอย่างมันเลยเนี่ยกำลังคุยกันถ้าก็อัดเทปไว้นี่ก็อัดเทปไว้หมดเดี๋ยวเราก็เอาไปเปิดฟังกันอีกทีนั้นเอาเอาไมค์เลยไมค์ไมค์ลอยเน้นไวยกูลมีปัญหาไหมลูก ทำไมพระอาจารย์สุกันดุนัก ทำไมบางทีก็ใจดีบางทีก็ดุเป็นยังไงถามเลยถามต่อหน้านี่แหละนะท่านจะได้ตอบนะ เอา เอาไมค์ไมค์ลอยครับไมค์ลอยอยู่ไหนไมค์ลอยเขียนก็ได้นะครับเขียนก็ได้ใช้ไมค์ลอยก็ได้แต่ก็ นะเอานิมนต์พระอาจารย์ ครับผมเอาเอานิมนต์เลยนิมนต์เลย เอาเอาขยับเข้าที่เข้าทางนะครับแล้วได้นิมนต์นะครับนิมนต์ นิมนต์อาจารย์เลยครับ
ขอโอกาสพระเถรานุเถระนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในส่วนของคำถามนะครับในภาคต่อไปเนี่ยผมขออนุญาต แก้ไขในส่วนของข้อมูลบางประการนะครับ ในเรื่องของ การขยายเกี่ยวกับชั่วบุรุษนะครับ ขนาดแปลบาลีแปลแปลได้ก็ยังมีผิดได้นะครับฉะนั้น ต้องเรียนกันเยอะๆนะครับ <laughs> ทุกๆรูปต้องเรียนกันเยอะๆสัมพันธ์ผิดก็ความหมายผิดได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยได้พูดถึง ชั่วชั่วบุรุษใช่ไหมครับความสูงที่ น้องเนนจะขึ้นกันไปได้นะครับ ไม่ใช่น้องเนนนี่พระนี่แหละนะครับจะปีนขึ้นไปได้ก็คือจะต้องมี มีกิจจำเป็นใช่ไหมครับเช่นการหักฟืนแห้ง กรณีนี้เนี่ยขึ้นได้ชั่วบุรุษแต่ถ้าเกิดว่า มีอันตรายเนี่ย ขึ้นได้ไม่จำกัดใช่ไหมครับซึ่งตรงมีอันตรายเนี่ยเราคงไม่ต้องพูดถึงเนี่ยละต้นไม้สูงแค่ไหนเราก็ปีนให้เกือบถึงยอดได้ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ในเรื่องของชั่วบุรุษนะครับเมื่อเช้าเนี่ยข้อมูลที่ผมให้ไปก็คือบอกว่า ใน วินยาลังการฎีกาขยายไว้นะครับ ก็คือบอกว่าบุรุษที่ว่านั่นนะก็คือประมาณห้าศอก กับยื่นแขนขึ้นอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจะกลายเป็นว่าเราตีความไปเป็น เท่าไหร่ครับหกประมาณหกศอกใช่ไหมครับก็คือสามเมตร แต่จริงๆเนื้อความตรงนี้นะครับก็ความหมายของท่านจริงๆแล้วก็คือว่าการยื่นแขนขึ้นนั่นแหละไปสู่ข้างบนนะครับนับรวมไปแล้วด้วยนะครับก็คือ รวมกับการยืดแขนด้วยนั่นแหละก็เป็นห้าศอกนะครับฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ผมก็มาขอชี้แจงนะครับเผื่อว่า รูปใดได้ข้อมูลไปเมื่อเช้าก็ขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลตรงนี้นิดนึงแล้วถ้าเกิด มีเพื่อนที่มานั่งฟังอยู่ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าชั่วโมงนี้เขาไม่มานั่งฟังก็รบกวนนะครับก็ช่วยไปแจ้งให้ท่านทราบนิดนึงนะครับว่าข้อมูลตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงเผื่อว่าถ้าเกิดไปพูดอะไรไปก็จะได้ไม่ไม่ผิดนะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็นข้อมูลที่อัปเดตแล้วนะครับได้ปรึกษากับครูบาอาจารย์หลายท่านแล้วนะครับตรงนี้ก็คือห้าศอกนะครับเอาห้าศอกเป็นประมาณนะครับอันนี้ก็ นิมนต์พระอาจารย์ครับผม